สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอ รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่สโมสรสุจริตนะคะ รายการที่จะเป็นพื้นที่ที่เราร่วมกันร่วมแรงร่วมใจนะคะ ให้ความรู้แล้วก็ปลุกจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตนะคะ ให้หมดไปจากประเทศไทย แล้วก็ร่วมสร้างความสุขให้กับคนในชาติด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะในช่วงสำคัญก็คือเราจะมีการแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับนักศึกษา2คนนะคะ ที่ไปได้รางวัลจากการประกวดภาพวาดในเวทีที่ปปช.จัดขึ้นนะคะ ในหัวข้อที่ชื่อว่าภาพลักษณ์นักการเมืองนั่นเองค่ะ มุมมองของพวกเขาจะน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ในช่วงสุจริตจับประเด็นนะคะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะไปติดตามเรื่องราวของการป้องกันการทุจริตในช่วงสุจริตติดตามกันค่ะ
ช่วงสุจริตติดตาม
การ์ตูนรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหมู่บ้านช่อสะอาด ตอนซื้อใบขับขี่
ก็อบตฉันได้ยินมาว่าไม่ต้องไปสอบใบขับขี่ให้เสียเวลา ซื้อเอาก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ แล้วถ้าฉันอยากได้ ฉันจะไปหาซื้อได้ที่ไหนเหรอจ๊ะ
โอ้โอ้ยอย่าเชิญนะแม่แจมจะทำใบขับขี่จะต้องอบรม ถ้าแม่แจ่มไปซื้อใบขับขี่ก็เท่ากับทำผิดกฎหมาย แล้วก็สนับสนุนการคอร์รัปชันนะนั่นน่ะ
ทำแค่นี้ก็สนับสนุนการคอร์รัปชันแล้วเหรอ
ใช่ ถ้าไม่อยากจะให้ใครมาโกงกินชาติ แล้วก็ต้องไม่โกงแล้วก็ไม่สนับสนุนการโกงทุกรูปแบบนะแม่แจ่ม
อืมอืม
รายการ สโมสรสุจริต
ฝากสมชายด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่เรียกว่าทุจริต ร่วมกันต่อต้านค่านิยมผิดๆให้ทุจริตหมดไป สำนักงานปปช นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราได้เข้าไปตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐในโครงการต่างๆ ด้วยความเป็นธรรมและโปร่งใส เพื่อรักษาผลประโยชน์ของคนไทยทั้งชาติ คอร์รัปชันต้องหมดไป สำนักงานปปช.
ช่วง สุจริตจับประเด็น
กลับเข้าสู่สโมสรสุจริตนะคะ ช่วงนี้สุจริตจับประเด็นค่ะ อย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมได้ทราบไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ว่าปปชนั้นได้มีการจัดประกวดภาพวาดขึ้นมา ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ หัวข้อนั้นน่าสนใจมากๆเลยก็คือภาพลักษณ์ของนักการเมืองนั่นเอง เวทีนี้เราก็จะได้เห็นมุมมองนะคะว่าเยาวชนแต่ละคนที่ส่งภาพวาดเข้าประกวดนั้นเขามีมุมมองต่อนักการเมืองอย่างไร ถ่ายทอดออกมาลงในภาพวาดนี่แหละค่ะ และวันนี้ค่ะดิฉันได้เชิญมาร่วมรายการกับเราสองท่านเป็นเจ้าของรางวัลประจำปีนี้ทั้งสองท่านเลยนะคะ ท่านแรกขอแนะนำให้รู้จักกับคุณสุบรรณกฤษไกรคุ้มนะคะ จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเจ้าของรางวัลชนะเลิศ จากภาพวาดที่ชื่อว่าการละวาตภาคนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะน้องณัฐิวุฒิชูมโนวัฒน์นะคะ จากรั้วเดียวกันค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เจ้าของภาพที่ชื่อว่าปลวกใส่สูทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่โอ้โหฟังชื่อเมื่อสักครู่นี้พี่พูดถูกใช่ไหมคะชื่อ
ถูกครับ
ต้องถามก่อนเลยอะว่าชื่อทั้งสองชื่อเนี่ย ใครเป็นคนตั้งแล้วมีแนวคิดยังไงตั้งเดี๋ยวอันนี้น้องอะไรนะคะ
สุวรรณกิจครับ
น้องสุบรรณกิจ อันนี้น้อง
ณัฐิวุฒิครับ
ณัฐิวุฒิเจ้าของรางวัลทั้งคู่เลย ถามเรื่องชื่อภาพก่อนเลยค่ะ
ครับ
วาอะไรนะคะ กาลวาตภาค
กาลวัตภาคอะครับ
คืออะไรคะ
มันเป็น ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรมันแปลกๆผมก็เลยเอาคำมารวมกันครับ
คือน้องตั้งชื่อแบบว่า <laughs> หยิบคำนี้กับคำนี้มารวมกัน แล้วตั้งใจให้มันแบบ
ครับ
สื่อถึงอะไรหรือเปล่าคะ
ครับมันจะมีความหมายเป็นแยกตัวครับ
คือ
ไอ กาลวานะครับแปลว่า ความยิ่งใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับ ครับเป็นแบบเป็นถึงความยิ่งใหญ่
ค่ะ อืม
ความมีลาภยศความใหญ่โตอะครับ
อื
ส่วนภาคแปลว่าคำพูดครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเป็นเหมือนคำพูดที่ดูใหญ่โตอะครับแต่ว่าไอ พอมารวมกันเนี่ยมันก็เป็นแค่คำพูดครับมันไม่ใช่สิ่งที่กระทำจริงครับ
อืม โอ้โห เขามีความหมายนะคะคุณผู้ชมถ้าเห็นอยู่ทางหน้าจอที่เราได้ถ่ายทอดภาพให้ได้เห็นอันนี้คือภาพนะคะของน้องสุบรรณกฤษ คือเอาอย่างนี้ไม่ใช่แค่ชื่อของภาพที่น้องวาดนะ <laughs> ชื่อของน้องเองเนี่ย <laughs> พี่ก็ยังอยากรู้เลยว่าสุบรรณกฤษนี่ หมายความว่ายังไงแปลว่าอะไรคะ
อ่าสุวรรณกิจนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ถามพ่อแบบจริงๆจังๆเหมือนกันครับแต่ว่าจากที่ว่าถามอาจารย์ภาษาไทยอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
สุบรรณแปลว่าครุฑครับ
อาจารย์บอกว่า ครุฑ
ครับกิจแปลว่าอาวุธนะครับ
ค่ะ
ที่คล้ายๆมีดนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าจะแปลตรงตัวมันก็เป็นแค่พยาครุฑกับกิจนะครับ ครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเหมือนมันจะเป็น
อ๋อค่ะ
พ้องไปหา พระนารายณ์อะครับซึ่งว่า
อ๋อ
ครุฑเป็นเครื่องเป็นพาหนะของพระนารายณ์ครับ
ค่ะ
และกิจเป็นอาวุธของพระนารายณ์ครับ
อืม
เป็นการรวมชื่อให้มีมงคลครับ
มาถึงน้องณัฐิวุฒิบ้างนะคะปลวกใส่สูท เขาให้วาดภาพลักษณ์ของนักการเมืองนะคะภาพของน้องตั้งชื่อว่าปลวกใส่สูทนี้เราต้องการสะท้อนอะไรคะ
ครับ ผมมองว่านักการเมืองทำงานกันเป็นทีมครับโดยอาศัยอำนาจของอาชีพตัวเองครับ
อืม ค่ะ
ครับในการทุจริตคอร์รัปชันครับแบบโกงเล็กโกงน้อยแบบกินบ้านกินเมืองผมก็เลยเปรียบเหมือนปลวก
ค่ะ
ที่ใส่สูทนะครับ
แสดงว่า คือถ้าพูดถึงการทำงานเป็นทีมความสามัคคีคนก็จะนึกถึงมดนึกถึงผึ้งแต่ของณัฐิวุฒิมองว่าเป็น
ครับ เป็นปลวก
ปลวกภาพลักษณ์อาจจะออกมาในแนวแบบสีเทาๆดำๆนิดนึง
ครับ
ใช่ไหมคะนี่จะเห็นถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ทางหน้าจอก็จะเห็นว่าโอ้โห อันนี้ก็คือเป็นขบวนการ
ครับ
<laughs> เป็นขบวนการเลยนะคะแล้วก็ใส่สูทด้วย
ครับ
นะคะตัวเป็นปลวกแต่ว่าแต่งกาย
เหมือนนักการเมืองครับ
เหมือนนักการเมืองก็คือเขาก็จะสวมสูทคือแต่งตัวดูดี
ครับ
สุภาพเรียบร้อยนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เราสะท้อนออกมาในภาพวาดของเรานี่แม่ขอย้อนกลับมาถึงตอนที่เราได้รับโจทย์นิดหนึ่งนะคะตอนที่คือปกติเราสองคนก็เป็นนักศึกษาเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียกในอีกมุมนึงก็เป็นนักล่ารางวัลด้วยแหละนะอยากจะทดสอบฝีมือนะคะตอนที่ปปช.เขามีประกาศออกมาบอกว่าจะมีการประกวดวาดภาพอันนี้ได้ข่าวทราบเรื่องนี้มาจากไหน
ผมทราบจากอินเทอร์เน็ตครับผม
อ๋อ เขาลงประกาศไว้หรืออะไรยังไงคะ
จะมีเว็บที่ผมเช็คประจำอยู่ครับ
ค่ะเป็นเว็บของ
Contest World ครับ
อ๋อก็เกี่ยวกับเรื่องของการประกวดอะไรต่างๆแล้วก็มีข่าวข่าวของปปชที่จะมีเวทีนี้อยู่ในนั้นด้วย
ครับผม ครับ
แล้วเว็บแรกเราเห็นเรารู้สึกว่ายังไงคะสนใจ
ก็สนใจครับมันเป็นเรื่องที่ พออ่านปุ๊บแล้วมันมีภาพเข้ามาในหัวเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
ภาพลักษณ์ของนักการเมืองปุ๊บณัฐิวุฒิเห็นเลยต้องออกมาเป็นแบบนี้
ประมาณครับ
ประมาณนี้เลยเห็นบอกว่าของณัฐิวุฒิเองเนี่ยนะคะไม่ใช่ปีแรกด้วยนะคะนี่เป็นปีที่2แล้ว
ครับ
ไอ้ที่แบบเขาบอกว่า เห็นโจทย์ปุ๊บเห็นภาพเลยอันนั้นคือปีแรกหรือปีที่2คะ
ก็ทั้ง2 ปีครับ
ทั้ง2 ปีเห็นชัดหมดเลยว่าจะออกมาเป็นแนวไหนปีแรกที่ส่งก็เห็นบอกว่า ได้รางวัลด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นได้รางวัลอะไรเอ่ย
ได้ที่3ครับ
ได้ที่3โจทย์คือ
ผลกระทบจากพฤติกรรมนักการเมืองครับ
โอ้โหปปช.ตั้งชื่อนะผลกระทบต่อพฤติกรรมของนักการเมืองนะคะแล้วเราสะท้อนออกมาเป็นรูปแบบยังไงอะคะ
ปีที่แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีที่แล้วผมวาดเป็น ผลกระทบภายในแบบ ผลกระทบหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นแบบผ่านไปนานแล้วครับ
อืม
จากการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองจนบ้านเมืองแบบ เสียหายย่อยยับจนคนไม่สามารถอาศัยอยู่ในเมืองนั้นได้แล้ว จนมีพวก แมลงมาอาศัยอยู่แทนครับมาครองเมืองแทน
คือคนไม่มีแล้ว แมลงมาคลองแทนเพราะว่าบ้านเมืองนั้นพังพินาศจนกลายเป็นเมืองร้าง
ครับ ครับจนกลายเป็นภาพแมลงครองเมือง
โอ้ ค่ะปีที่แล้วได้รางวัล
ที่3ครับ
ที่3ปีนี้ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะจากปลวกใส่สูตรมาถึงเจ้าของรางวัลชนะเลิศบ้างนะคะสุบรรณกฤษ
ครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นภาพนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้โจทย์มาเราตีโจทย์ยังไงหาข้อมูลหรือว่าศึกษาค้นคว้ายังไงกว่าจะมาเป็นอันนี้ค่ะ
คือ ได้โจทย์นี้มาครับอย่างแรกที่ผมทำคือ ผมอันเนี้ยครับผมตั้งกระทู้ใน Facebook ครับว่า
โอ้มีการค้นคว้า
ครับ
ฮะ
ผมคิดในใจก็ได้เป็นภาพอยู่แล้วครับแต่ว่าอยากรู้มุมมองของคนอื่นด้วยครับว่า
ฮะ ค่ะ ค่ะ
เลยตั้งเป็น เป็นโพสต์ถามเพื่อนๆว่า
ค่ะ
อ่า คิดยังไงเกี่ยวกับนักการเมืองอะครับแล้วเราคราวเนี้ยเราจะได้มุมมองที่แปลกแตกต่างไปจากที่เราคิดเหมือนกันครับ
ค่ะ เขาสะท้อนออกมายังไงบ้างคะ จากความคิดเห็นที่เขาโพสต์ลงตอบกระทู้เรา
ก็ ส่วนมากก็ เป็นความคิดเห็นที่แบบว่าด้านลบอะครับ
นะคะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ เป็นแบบว่าเขาอาจจะโพสต์มาแบบว่า นักการเมืองชอบใช้ประชาชนเป็นเครื่องมืออะไรแบบเนี้ยครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วพอได้ข้อมูลอะไรแบบเนี้ยครับผมก็เอาแบบคำที่โดนๆนะครับ
ค่ะ
มาลองคิดเป็นภาพเอามาใส่กับไอ้แบบ ต้นแบบที่ผมลองคิดไว้ดูแล้วครับ
อ๋อค่ะเรียกว่าเก็บ keyword ต่างๆนะคะจากข้อมูลที่เราได้โดยการเริ่มต้นเอาไปโพสต์
ครับ ครับ
ในกระทู้พันทิป
ไม่ได้พันทิปครับเป็น Facebook เฉยๆครับ
ใน Facebook ของเรานะคะแล้วก็เก็บข้อมูลมานะคะมาประมวลก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เก็บ keyword มาเพื่อที่จะสร้างภาพตรงนั้นออกมาสะท้อนออกมาก็จะเป็นการละวาตภาคนะคะซึ่งสะท้อนออกมาถ้าผู้ชมจะดูภาพนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็จะได้เห็นว่าภาพนี้เนี่ย โอ้โหมีทั้งภาพยักษ์นะคะมีทั้งภาพยักษ์มีทั้งภาพมีหน้ากากด้วยนะคะอยากให้น้อง สุบรรณกฤต ทำไมถึงเลือกใช้เป็นแบบหน้ากากมีทั้งยักษ์ พี่เห็นแบบมีหลายอย่างเลยแล้วก็ออกเป็นลายไทยด้วยค่ะ
อ๋อครับ ด้วยปกติเองครับผมชอบวาดแบบ แนวศิลปะไทยอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมเลยเอาความชื่นชอบความถนัดทางด้านนี้มา
ค่ะ
ใส่ลงในภาพนี้ครับ
ก็แนวหนึ่งละแนวคือแนวเราที่เราถนัดถูกไหมคะค่ะ
ครับ แล้วก็ ในเรื่อง นักการเมืองหรือว่าเรื่องของบ้านเมืองอะครับ
ค่ะ
มันต้องใส่ความเป็นจริงลงไปในภาพด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยมีภาพที่เป็นความเป็นจริงเป็นรถเมล์อะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อพี่เห็นมีรถเมล์รถไฟฟ้าด้วยนะคะอยู่ข้างบน
ใช่ครับ
ก็คือ
ก็คือต้องเอาภาพที่ว่าเป็นความเป็นจริงมาดัดแปลงให้เป็นภาพไทยอะครับ ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพลักษณ์ของนักการเมืองยังไงคะที่ต้องการสื่อ
ตัวภาพหลักเลยนะครับที่จะสื่อเป็นภาพยักษ์ที่
ค่ะ
สวมหน้ากากเป็นเทวดาครับ
ภาพยักษ์สู่อ๋อหน้ากากตรงนั้นคือเป็นหน้ากากเทวดาแต่จริงๆคนสวมเนี่ยคือยักษ์
เทวดา ครับ ครับ เป็นเหมือนว่า นักการเมือง ตอนที่เขายังไม่มี อำนาจนะครับเขาก็จะใช้วาจาหรือคำพูดเพื่อหลอกลวงคนให้ไปใช้สิทธิ์แล้วก็
อืม อืม
เพื่อควบคุมเขามาให้เรา
อื
ให้ได้อำนาจนะครับ
มโอ้ฟังเจ้าของภาพเขาเล่าแนวคิดให้ฟังรู้สึกดูภาพสนุกขึ้นเพราะว่าตัวหน้ากากนี่แหละนะคะที่เป็นกาลวาตภาคก็คือสร้างออกมาให้เป็นรถเป็นบ้านเมืองเป็นอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายซึ่งตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่คนทั่วไปก็จะได้เห็นนักการเมืองในมุมนี้แต่พอถอดหน้ากากออกมาแล้วเป็นอีกคนนึง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นเหมือนก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งครับเป็นแบบนโยบายกับการกระทำที่แท้จริงอะครับ
โอ้โห ค่ะ อือหือนี่เยาวชนมองแบบนี้
ครับ
นะคะทีนี้ถ้าโทนของภาพเนี่ยมันจะเห็นเป็นสีส้มสีดำตรงนี้ต้องการสื่ออะไรปะคะ
อ่าด้านหลังนะครับเป็นจะสื่อคล้ายๆเป็นไฟอะครับ
อืม
เป็นเหมือน ผลกระทบจริงๆที่เลือกเขาไปแล้วครับถ้ามองชัดๆอะข้างหลังจะเป็นแบบเหมือนเปลวไฟกับภาพเมืองอะครับที่กำลังผุสลาย ครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็เหมือนกับเผาผลาญตัวเมืองไปนะคะ
ครับ แล้ว ภาพทั้งหมดเหมือนอยู่ บนโต๊ะบนกระดานหมากรุกอยู่ครับเป็นเหมือนเอาคนกำลังเล่นเป็นเบี้ยเพื่อความสนุกของตัวเองเพื่ออำนาจของตัวเองครับ
โอ้โห สะท้อนได้แบบลึกซึ้งมากเลยนะคะนี่เป็นมุมมองนะคะของน้องเยาวชนซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศิลปากรและภาพนี้ล่ะค่ะได้รางวัลชนะเลิศนะคะเรื่องในการประกวดในหัวข้อที่ว่าภาพลักษณ์ของนักการเมืองโดยการประกวดในเวทีปปช.ของปีนี้นั่นเองนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งน้องณัฐิวุฒิ
ครับ
ภาพของน้องณัฐิวุฒิปลวกใส่สูทขอกลับมาดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งให้เจ้าของภาพได้เล่าให้เราฟังนะคะถึงมุมมองแล้วก็แนวคิดต่อมีที่มีต่อภาพนี้นะคะแน่นอนปลวกเนี่ยเป็นตัวเอกนะคะในภาพนี้นะคะถ้าจะให้ได้ดูจากภาพนี้นี่ค่ะอันนี้สีเนี่ยจะออกแนวทึมๆคนละโทนกับภาพเมื่อกี้นี้เลย
ครับผม
ค่ะเราต้องการสื่ออะไรเอ่ย
สื่อถึงแบบ ความเศร้าหมองครับ ความหดหู่
โอ้มองแล้วมันหดหู่จริงๆด้วยอ่ะ
ครับผม
นะคะ
เลยเป็นสีหม่น
ค่ะ แล้วฉากของภาพนี่คืออะไรคะ
ๆเป็นฉากของเมืองที่แบบ ผุพังแล้วครับ
ผุพังทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ก็เมืองผุภาพนี้ก็เมืองผุพังอีกเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะคะเห็นเป็นตัวแมลง ถ้าดูตามภาพอันนี้ก็ต้องเป็นปลวกล่ะ
ใช่ครับ
ทำอะไรกันอยู่คะ
เป็นแบบกินกินตึกกินแบงก์กินคนนะครับ
กินทุกอย่างเลย
กินทุกอย่างเลยครับเป็นปลวกที่พิเศษมาก
ค่ะนี่ก็เป็นการสะท้อนออกมานี่คือสิ่งที่เราเป็นมุมมองของเราที่เป็นภาพที่เขาสะท้อนออกมาแล้วเราจับตรงนี้ได้เป็นภาพใหญ่เลย
ใช่ครับ ครับ
กระทบใจนะคะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นศิลปะอย่างที่เห็นก็คือเป็นปลวกนะคะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งอยู่ในบ้านเมืองของเราแล้วก็สวมสูทด้วย
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นปลวกใส่สูท
เพราะว่าปกติแล้วปลวกกินบ้านกินเมืองใช่ไหมครับ ผมก็เลยเอาคำว่ากินบ้านกินเมืองครับ เพราะว่าเอามาจับกับนักการเมืองที่เป็นคำที่คุ้นหูครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้มาเป็นปลวกที่กินบ้านกินเมือง แล้วพอเป็นปลวกที่ได้ใส่สูทก็เหมือนกับนักการเมืองที่มีอำนาจ
ค่ะ
ก็สามารถกินบ้านกินเมืองได้เหมือนกันกินได้แม้กระทั่งเงินแล้วก็ชีวิตของผู้คน
กินแบบดูดีด้วยเพราะว่าใส่สูทกิน
ครับ
เป็นภาพเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆแล้วก็สะท้อนออกมาได้ลึกซึ้งทีเดียวนะคะคิดว่าทำไมกรรมการถึงให้เราได้รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้คะ
น่าจะเป็นเพราะการนำความเป็นไทยเข้ามาใส่ในภาพครับ ซึ่งการนำความเป็นไทยมาใส่มันก็จะเข้ากับคนไทยครับ คนไทยก็จะเสพได้ง่ายเพราะว่า มันจะเป็นรูปแบบที่ดูไม่ซับซ้อนครับแล้วก็ ดูเหนือจริงนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับคติความเชื่อของความเป็นไทยด้วย
มียักษ์มีอะไรด้วยมีเทวดาด้วยนะคะก็เข้าใจได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะแล้วส่วนน้องณัฐิวุฒิค่ะของเรานี่โดดเด่นตรงไหนคิดว่าภาพของเรา
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นภาพที่ตรงโจทย์และเข้าใจง่ายครับ
อืม
เหมือนดูภาพแล้วมัน สามารถตีความได้โดยเป็นคำพูดได้ง่ายๆครับเหมือนคำที่เราเคยได้ยินกันอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ กินบ้านกินเมืองนะคะ
ครับผม
ก็สะท้อนออกมาเป็นภาพที่คือการสื่อเป็นภาพก็ทำให้เรา มันกระทบความรู้สึกแล้วก็กระทบอารมณ์นะคะที่ศิลปินต้องการจะสื่อได้มากที่สุดอีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะจากคำจำกัดความซึ่งวันนี้ล่ะค่ะได้ดูภาพแบบนี้
ครับ
นักการเมืองก็ต้องกลับไปคิดแล้วล่ะว่าเอ๊ะทำไม <laughs> ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยออกมาทำไมไม่เป็นเทวดาทำไมเยาวชนมองเราในมุมนี้ทำไมแวบแรกที่เขานึกถึงเราถึงออกมาเป็นแบบนี้ก็พอจะสะท้อนอะไรได้หลายอย่างทีเดียวนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องทั้งสองได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมรวมถึงนักการเมืองที่เราได้สะท้อนภาพออกมาหน่อยเนาะมีการสะท้อนภาพออกมาเป็นแบบนี้เราอยากเห็นนักการเมืองหรือว่าการเมืองไทยในอนาคตออกมาเป็นแบบไหนคะ
ครับก็สำหรับผมนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็ นักการเมืองที่ดีก็มีอยู่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ความดีก็ วาดยากครับแต่ว่า
อืม
สำหรับสิ่งที่ไม่ดีอะครับมันจะเป็นภาพที่ชัดเจนมากกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราทำดีไปคนจะไม่ค่อยเห็นครับแต่พอเราทำความชั่ว
อืม
คนเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ
อื
ครับ
มค่ะ
ผมก็เลยอยากจะฝากให้ทุกคนนะครับเริ่มทำความดีที่ตัวเองครับ
ค่ะ
โดยไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆเกี่ยวกับตัวเองอะครับแต่ว่ามันจะส่งผลสู่ประเทศในอนาคตครับ
ค่ะณัฐิวุฒิล่ะคะ
ครับถามว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ก็คืออยากจะฝากอะไรเพื่อที่จะให้ภาพของนักการเมืองออกมาดีแล้วก็สวยงามกว่านี้อยากจะเห็นอะไรคะ
อ๋อผมอยากเห็นนักการเมืองแบบ มีความเท่าเทียมกับ ประชาชนนะครับ
อืมค่ะอยู่ในระดับเดียวกัน
อยู่ในระดับเดียวกันช่วยเหลือกันครับ
อืมค่ะค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสะท้อนไปถึงคนที่เราจะได้มีโอกาสวาดภาพในโอกาสต่อไปด้วยนะคะปีต่อไปถ้าหากว่าปปช.มีการจัดวาดภาพภาพลักษณ์ของนักการเมืองและทุกคนร่วมใจกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีๆเราอาจจะได้เห็นภาพลักษณ์ของนักการเมืองในอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะที่เป็นเวอร์ชันที่สดใสนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะเราศิลปินรอพร้อมอยู่แล้วที่จะวาดแต่ว่าภาพนั้นยังไม่ชัดอย่างที่สุวรรณกฤตบอกนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองมากนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นมุมมองจากเยาวชนนะคะซึ่งต้องบอกว่าน่ายินดีนะคะที่เยาวชนนั้นมีแนวคิดที่จะช่วยกันสร้างสรรค์ให้สังคมไทยของเราดีขึ้นนะคะและเชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลายๆโครงการของปปช.นะคะก็จะมุ่งเน้นไปที่ภารกิจสำคัญก็คือทำให้การทุจริตคอร์รัปชันนั้นหมดไปจากสังคมไทยนั่นเองนะคะและช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆจากปปช.นะคะในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีค่ะ
รายการ สโมสรสุจริต
ไม่ให้ ไม่รับ
สุจริต ยุติธรรม โปร่งใส
องค์กรรุ่งเรือง
ประเทศชาติมั่นคง
สำนักงานปปช.
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคนตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะรื่นดำรงก็เพราะเราทุกคน
ช่อสะอาด สัญลักษณ์ส่งเสริมคุณธรรมความดี สำนักงานปปช.
รายการ สโมสรสุจริต
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ วันนี้เราจะส่งท้ายกันด้วยเรื่องเล่าดีๆ จากปปชนะคะ ในช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดีนะคะ และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการสโมสรสุจริตได้ค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะบ่าย3โมงถึง3โมงครึ่งนะคะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ETV นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกับทางรายการของเราค่ะ ตอบคำถามท้ายรายการ เรามีของที่ระลึกนะคะสำหรับผู้ที่ตอบถูกส่งถึงบ้านท่านเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าเรื่องดี
เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา สำนักงานปปช.จังหวัดนนทบุรี ได้มีการจัดพิธีปิดและมอบประกาศนียบัตร หลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปส.รุ่นที่ 5 โดยภายในงานได้รับเกียรติจากพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นประธานในพิธี ซึ่งภายหลังการมอบประกาศนียบัตร พลเอกเปรมได้กล่าวให้โอวาทตอนหนึ่งว่า บ้านเมืองมีปัญหาใหญ่2อย่างคือ 1. ความยากจน 2. การฉ้อราษฎร์บังหลวง ซึ่งปัญหาความยากจนเป็นภาระของรัฐบาลที่ต้องดูแลราษฎรยากจนให้ยากจนน้อยลง ถือเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เหมือนปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวงที่ยังมีอยู่มากในประเทศยังแก้ไขให้หายไปหรือน้อยลงไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จน้อยมาก เพราะต่างคนต่างคิดว่าไม่ใช่ธุระหรือหน้าที่ของตัวเอง ใครจะโกงก็เป็นเรื่องของคนนั้น บางคนบอกจะไปเพาะศัตรูทำไม อยู่เฉยๆดีแล้ว ถือเป็นความคิดที่แย่มาก ใครคิดเช่นนี้ถือว่าไม่ร่วมมือกันพัฒนาชาติ หรืออาจจะพูดว่าไม่รักชาติก็ได้ สำหรับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง หรือนยปสรุ่นที่ 5 ดำเนินการอบรมตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 เมษายน จนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมา มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 72 คน